วันนี้นะคะ เราก็แวะกันมาที่ รวมเครื่องมือการเกษตรอีกอีกแล้วนะคะ คือเรามาขอน็อตนะคะพอดีน็อตมันหลุดไปนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่กล้าตัดเนาะเพราะว่ากลัวมันหลุด ก็เลยมา เอาน็อตเพิ่มนะคะ จะได้แบบว่ามีปลอดภัยนิดนึง นี่นะคะ เราก็ได้มาแล้วนะคะน็อตหนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการต่อนะคะ อ่า ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มา อยู่กันที่สวนเป็ดน้ำแอนปลาวาฬนะคะ นี่นะคะ เราก็เข้าได้แค่นี้ค่ะ เพราะว่า ข้างในนั้นมันเฉอะแฉะมากเลยนะคะ ไม่กล้าเสี่ยงกลัวติดลมนะคะ เดี๋ยวเราก็เดินเข้าไปข้างในกันนะคะ จะไปดูกันว่าวันนี้ เรา plan จะทำอะไรกันบ้างนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็ plan กันว่าเราจะดูดน้ำออกจาก บ่อน้องปลาวาฬสักนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่า ข้างนอกก็ล้นเอ่อข้างในก็เต็มนะคะ เดี๋ยวเราลองสูบน้ำออกดูนะคะ ไม่อยากให้ น้ำมันขังนานจนเกินไปนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเรา ทำการแปลงนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันไหลน้อยไปเราก็เลย ทำให้มันอ้าออกอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ต้องมาทำให้มันเรียบนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่ยอมนะ เพราะว่ามันต้องทำให้เสมอที่สุดนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าคุณแม่จะทำสำเร็จหรือเปล่า เดี๋ยวเราใช้กระดาษทรายนะคะ ค่อยๆขูดมันให้มันเรียบที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาลองใส่อาหารปลากันดูนะคะ ว่ามันจะ เป็นยังไง นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามันจะ อาหารปลาทำรูกว้างขึ้นแล้ว เอ่อ ปริมาณมันจะไหลลงมาแค่ไหนนะคะ น่าจะได้เยอะขึ้นนะ นี่ ถ้ามันเยอะอย่างนี้เราก็อาจจะไม่ต้องเอาถึงเก้ารอบไง มันก็จะประหยัดถ่านเรามากขึ้นนะคะ แม่คิดว่ามันน่าจะโอเคเนาะ ถ้างั้นก็เอาสักสามรอบก็ได้อะ สามรอบ นี่นะคะ เราก็มาเทสกันก่อนนะ ว่าคุณแม่ทำรูมันใหญ่ขึ้นเนาะ เราก็ประยุกต์มันเนาะ มันจะสามารถที่จะไหลออกมาได้แค่ไหน นะคะ ตอนแรกนะคะ คุณแม่ก็กล่าวว่าจะเออเดี๋ยวสูบน้ำเนาะออกมา ออกมาลงคลองนะคะ ปรากฏว่าน้ำข้างในกับข้างนอกมันเท่ากันแล้ว ไม่น่าจะ เกิดประโยชน์สักเท่าไหร่นะคะ ก็เลยคิดว่าเออไม่ไม่สูบน้ำออกแล้วนะคะ เปลี่ยนแผนนิดนึงนะคะ ก็ รอจนกว่าน้ำจะลดนะคะ นะคะ นี่น้ำมันขึ้นมาอีกอ่ะเนี่ย จริงๆรูมันอยู่ตรงแถวๆนี้นะคะ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะแต่ว่าน้ำมันขึ้นสูงนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อย รอนะคะให้น้ำมันลดลง โอ้เสมอกันเลยอ่ะ <laughs> ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ทำการ สตาร์ทเครื่องสูบน้ำนะคะเป็นการ ทดสอบนิดนึงเนาะไม่ใช้มาประมาณเกือบ สี่ห้า เดือนแล้วว่ามันเป็นยังไงนะคะ มันก็ยังใช้ได้อยู่นะคะนี่เดี๋ยวมาดูกันเนาะ ตีโชว์ใส่น้ำหน่อย นี่นี่นี่ยังใช้ได้อยู่นะคะ ใส่น้ำของเรานะคะเดี๋ยวเรา ดูดน้ำเก็บขึ้นมาไว้แป๊บหนึ่งนะคะ จริงๆคุณแม่ก็อยากมีถังเก็บน้ำอะไรอย่างงี้บ้างนะแต่ว่า เดี๋ยว ค่อยๆกันแล้วกันเนาะขยับนิดนึงคือแบบ <laughs> เสียเงินหมดเลยเนี่ยเสียเงินหมดเลยนะคะ ก็ต้องแบบใช้ในสิ่งที่เรามีอยู่ก่อนเนาะให้มันเกิดประโยชน์ที่สุดอะค่ะ แล้วก็ค่อยๆทำขึ้นมานะคะ เพื่อ น้องเป็ดน้ำและปลาวาฬ น้ำจะเต็มแล้ว นะคะเดี๋ยวเราพักกินข้าวกันก่อนนะคะในวันนี้ เราทำจับฉ่ายไหว้ศาสตร์จีนของคุณยายมานะคะแล้วก็ เออแกงหน่อไม้นะคะหน่อไม้ดองเนาะคุณแม่ทำเองนะคะ สุดยอดกินข้าวกันก่อนนะคะ